วันที่ สามสิบ มกราคม สองห้าหกแปด สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็น อินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเทอรอยด์ สามพัน วัตต์ สามพัน วัตต์ นะครับ ซึ่ง บรรดา ญาติธรรมของลุงนะ ก็ร่วมกัน จัดถวายให้แก่สำนัก วิปัสสนาอนัตตาราม รักไทยแม่ฮ่องสอน ตัวนี้เป็นเครื่องสำรอง เอามาสำรองไว้ในกรณีที่ไฮบริดอินเวอร์เตอร์ที่มีอยู่ในปัจจุบันเสียหาย จะได้ใช้ตัวนี้ผลิตกระแสไฟฟ้าสลับใช้ในสำนักปฏิบัติธรรมได้ทันที นะครับ เพราะว่าสำนักปฏิบัติธรรม อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ นะครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่แบงค์ใน ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อย แอมป์อาวร์ได้ นะครับ นะครับ แล้วก็สามารถจะใช้ ไฟฟ้าจากการไฟฟ้า เข้ามาเสริม นะครับ แล้วก็ เสริมกับอะไรเสริมกับ ไฟฟ้ากระแสตรง สี่สิบแปด โวลต์ของแบตเตอรี่แบงค์ได้ เป็นระบบ on off grid แต่ว่า grid เราไม่มีละมีแต่ off grid เราจะใช้ไฟฟ้ากังหันน้ำ แทน แทน grid แทนแทนไฟฟ้าของการไฟฟ้านะ ในนี้มี Automatic Transferring Switch คือสลับแหล่งจ่ายได้โดยอัตโนมัติ ในกรณีที่แบตเตอรี่หรือไฟฟ้าพลังน้ำเสียอย่างหนึ่งอย่างใดนะ มันก็สลับแหล่งจ่าย เสียหรือไม่ก็โวลต์มันตกอ่ะ อ่ามันก็ไปไปเอาไฟฟ้าอีกด้านหนึ่งมาจ่ายแทนนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น อี เอ็น สามร้อย เป็นทำของทำในเมืองไทยนะครับ แต่ก็ ฝีมือได้มาตรฐานนะครับ มาตรฐานสากลแข็งแรงบึกบักเลยนะ ลุงว่าดีกว่าของจีนแดงนะ ตัวนี้ซื้อมาได้ในราคาโปรโมชั่นราคาถูก ปกติแล้วจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะ เออ ลุงก็ซื้อมาประมาณ เจ็ดพัน ลดได้ลดพิเศษนะ ความยาวของตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ความยาวเนี่ย สี่สิบอ่าสี่ สี่สิบห้าเซนติเมตร ความกว้าง ยี่สิบสองเซนติเมตร ความสูงก็ประมาณ อ่ายี่สิบเซนติเมตรโดยประมาณนะครับ น้ำหนักอ่า ฟังดีๆเนาะ น้ำหนัก สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตร เอ้ยขอโทษทีสิบ สิบเก้าจุดสอง กิโลกรัม <laughs> โอ้น้ำหนักเยอะนะ ลุงยกขึ้นมาเนี่ยใจสั่นเลยนะ มาวางไว้บนโต๊ะ เอาออกมาจากกล่องเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาลงกล่องตามเดิมนะ ลุงก็มีความปิติโสมนัส ในบุญที่ญาติธรรมและพวกเราได้ช่วยกันบริจาค ให้แก่สำนักปฏิบัติวิปัสสนาอนัตตารามในครั้งนี้นะ ก็จะมี ลุงเล็กนะครับขอเอ่ยนามเลยนะลุงเล็กท่านบริจาค สามพัน บาทอาจารย์พิพัฒน์ท่านบริจาค ห้าพัน บาทนะครับ อา อาอีทบริจาค หนึ่งหมื่นแปดร้อย กว่าบาท หนักหน่อยนะเป็นค่าสายไฟคือจะเป็นสายไฟที่ใช้เดินใหม่นะครับสำหรับสำนักปฏิบัติวิปัสสนาอนัตตาราม ทั้งหมดเลยนะครับประมาณสี่ขด ความยาวประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ เอามาใช้กับ ระบบ พลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ที่มีอยู่เดิมคือจะเปลี่ยนสายไฟใหม่ทั้งหมดเพราะว่าสายไฟชุดเก่าเนี่ย มันต่อเยอะมันมีหลายขนาดเอามาต่อกันนะครับ แล้วมันก็เก่าแล้วด้วยไม่ปลอดภัยนะ แล้วก็จะเปลี่ยนให้ใหม่มันจะแพงที่สายไฟนี่แหละครับ แล้วก็แพงที่ตัวอินเวอร์เตอร์ในระบบหม้อแปลงเทอรอยด์ตัวนี้นะซึ่งจะมีความทนทานมากเพราะว่าสามารถที่จะรับ จ่ายกำลังวัตต์ได้สูงถึงสามเท่าอ่ะ คือ peak วัตต์เนี่ยอยู่ที่ เก้าพัน วัตต์ก็ใช้ในงานเชื่อมได้คิดว่าอย่างนั้นนะเพราะลุงใช้ เอ พี ซี Inverter อ่า สามพัน วี เอ หรือ สองพันเจ็ดร้อย วัตต์เนี่ยลุงก็ใช้กับเครื่องเชื่อมไฟฟ้าแบบ portable แบบตั้งโต๊ะได้นะครับก็คิดว่าเครื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะ เครื่องนี้มันมากกว่า สองพันเจ็ดร้อย วัตต์อันนี้วัตต์เต็มนะครับวัตต์เต็ม โอเค ก็ เรียนให้ทราบเพียงเท่านี้นะขอแสดงความชื่นชมยินดี กับ สำนักปฏิบัติธรรมรักไทยที่ได้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ดีนะ ดีมากมากอันหนึ่งนะแล้วทนทานมากระบบนี้เป็นระบบที่ทนทานมากอายุการใช้งานไม่น่าจะต่ำกว่าห้าปีเพราะว่าอินเวอร์เตอร์เดิมก็เป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์ระบบเทอรอยด์เหมือนกันหม้อแปลงเทอรอยด์ก็ใช้งานมาห้าปีแล้วเหมือนกันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ คิดว่ามันก็ทนทานดีนะครับ โอเคเอ่อ ก็ขอ อ่าอนุโมทนาบุญแก่ท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมบริจาคทรัพย์แรงกายแรงใจลุงก็บริจาคนะ ลุงบริจาคซื้ออุปกรณ์พวกสายไฟ อ่าสายดำแดงเป็นสายซิลิโคนเนี่ย อ่าหก square mil แต่สายที่ท่านเห็นนี่เป็นสายสิบ square mil นะแต่ลุงจะเอาหก square mil มาทบกันเป็นสองขั้นเป็นสิบสอง square mil เพื่อจะให้ matching กับตัวสายไฟที่ต่อจาก battery bank เข้ามาอย่างขั้วบวกลบของอินเวอร์เตอร์ กระแสมันจะไหลดีๆนะ อ่า voltage จะได้ออกเยอะๆ output ได้เยอะๆทำนองนี้มันต้นลุงซื้อมาแล้วล่ะแล้วลุงจะซื้อไอ้ที่ ชิโน timer ป้องกันกระแสเกินด้วยนะครับเอามาใช้นะแล้วก็ทำแผง control ยึดเกาะกับตัวอุปกรณ์พวกนี้ ลุงอาจจะไม่มีเงินมากแต่ลุงก็ มีแรงกายแรงใจที่จะเอามาประกอบกันนะครับแล้วก็ส่ง ขึ้นไป รอการติดตั้งนะเพราะงานนี้อาจจะต้องรบกวนลุงเล็กให้ติดตั้งแทนลุงนะแต่ถ้าลุงมีเวลา พอลุงก็จะขึ้นไปติดตั้งให้เองในโอกาสต่อไปนะครับ แต่เครื่องนี้อาจจะต้องฝากโยมลุงเล็กขึ้นไปก่อนนะเอาไปเก็บไว้ที่ สถานปฏิบัติธรรมรักไทยไว้ก่อนนะครับเพราะมันหนักมากแล้วก็ไม่อยากจะทิ้งของที่มีมูลค่าสูงเอาไว้ที่นี่ตามลำพังเพราะว่า เครื่องเก่าอินเวอร์เตอร์ ที่รักไทยเครื่องเก่าอาจจะพังเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพราะอายุมันเกินห้าปีแล้วนะครับ โอเค คงจะมีเพียงเท่านี้นะขอความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติธรรมและผู้ร่วม จิตศรัทธาบริจาคทรัพย์กำลังกายกำลังใจและผู้ร่วมอนุโมทนาบุญนี้นะครับให้ได้รับผลบุญนี้โดยทั่วถึงกันนะขอให้เจริญด้วยสุข วันนสุขภละนะ เจริญได้โลกธรรมสี่ตามสมควรต่ออัตภาพได้ดวงตาเห็นธรรมนะครับได้ดวงตาเห็นธรรมเพื่อจะได้ไปสู่สุคติภูมิสุคติภพ สิ้นภพสิ้นชาติกันเสียทีนะครับไปสู่นิพพานเป็นจุดหมายปลายทาง สวัสดีครับ